ลูกหมาป่า dire wolf มันมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน โดยตัวแรก หรือว่าตัว First มันมีชื่อว่าเกรวิน เป็นหมาป่าของพี่ชายคนโต อย่างร็อบสตาร์กโดย dire wolf ตัวนี้มันมีร่างกายกำยำและแข็งแกร่งที่สุด ในบรรดา dire wolf ทั้ง 6 ตัว โดยมันจะมีขนสีขาวปนสีดำทั่วทั้งบริเวณลำตัว ส่วนตัวต่อไปมันมีชื่อว่าเลดี้เป็น dire wolf ของซันซ่าสตาร์กพี่สาวคนรอง โดยมันมีขนสีขาว และสีเทาปนไปทั่วทั้งลำตัว มีนิสัยน่ารักและอ่อนโยน และเป็นมิตรกับทุกคน ส่วนตัวต่อไปเป็นหมาป่า dire wolf ของแบรนดอนสตาร์กโดยมันมีชื่อว่าซัมเมอร์ โดยลักษณะของเจ้า dire wolf ตัวนี้ มันจะมีขนสีส้มที่ปนไปด้วยขนสีขาวทั่วทั้งลำตัว โดยมันมีนิสัยกล้าหาญและรักเจ้านายเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังเป็นสุนัขที่มีเซนส์มากที่สุดในบรรดา dire wolf ทั้ง 6 ตัว และหมาป่า dire wolf ตัวต่อไปก็คือแซกกี้ดอฟหมาป่า dire wolf ของน้องชายคนสุดท้อง ในตระกูลสตาร์กอย่างริคอนสตาร์กในแซกกี้ดอฟเป็นหมาป่า